No matter what they tell us, no matter what they do, no matter what they teach us, what we believe is.
เรียนท่าน วิทยากรนะคะพลโทวีรพจน์ ภูมิภูติ ซึ่งท่านเป็นประธานที่ปรึกษาสถาบันพัฒนาศักยภาพมนุษย์นานาชาติโฟกัส องค์กรจะเดินไปได้ด้วยดี แล้วก็เดินไปได้แล้วก็ประสบผลสำเร็จด้วยประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลนั้น ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านแต่ละคนนะคะ วันนี้อาจารย์ได้ให้เวลาทางสสวมาดิฉันก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าสิ่งที่อาจารย์ถ่ายทอดวันนี้นะคะพวกเราคงจะได้นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์บัดนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะดิฉันขอเปิดการอบรมหลักสูตรการพัฒนาภาวะผู้นำในตนเองนะคะ Leadership Within นะคะ ขอให้กิจกรรมวันนี้ได้ลุล่วงไปด้วยดี แล้วก็ตามจุดมุ่งหมาย ทุกประการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
บริษัทได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากท่าน ผู้อำนวยการจิตราภรณ์ท่านรอง ได้ให้บริษัทนำเสนอหลักสูตร Leadership Within จะต้องกราบ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งคือท่าน รองปลัดกระทรวงท่านดร.ดำริได้เห็นหลักสูตรนี้ที่ผมไปรีบให้ท่านฟังท่านก็พอใจว่า เพราะฉะนั้น ในวันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ทางบริษัท จะได้นำเสนอ การอบรมเชิงสัมมนาเพื่อนำไป ปฏิบัติงาน ในชีวิตประจำวัน และในหน้าที่ราชการเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของชาติต่อไปขอบพระคุณครับ
สวัสดียามเช้าทุกท่านครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพร้อมสนุกสนานไปด้วยกันหรือยังครับ
I get such a thrill when you look in my eyes. My heart skips a beat, girl, I feel so alive. Please tell me, baby, if all this is true. 'Cause deep down inside, all I wanted was you.
เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียม
นะครับจากกิจกรรมนี้งานซื้อตัวกันชุลมุนเกิดขึ้น
ตัวไปแล้ว
เรียกว่าเพื่อนไม่เอา
ตัวเองที่มีอยู่ในตลาดเนี่ย
ครับ
ก็ควรที่เป็นคุณค่าขององค์กร
วันนี้ผมเดินเข้ามาผมยังเป็นคนธรรมดาอยู่นะฮะแต่เผอิญมาเจอโค้ชมหัศจรรย์ ผมก็เลยกลายเป็นคนมหัศจรรย์
เป็นโครงการที่คิดว่ามีประโยชน์สำหรับ พวกเรานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งดิฉัน เป็น ผู้นำขององค์กรก็อยากที่จะเห็นองค์กรนั้นเนี่ยได้มีความเจริญเติบโตนะคะได้เห็นความสำคัญของบุคลากรนะคะซึ่ง เราจะทำงานไปด้วยตัวเราเองนั้นไม่ได้ถ้าหากว่าบุคลากรนั้นไม่ได้มีการพัฒนาเพราะฉะนั้นเนี่ย การอบรมในวันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้บริหารทุกคนการทำงานร่วมกันนั้นจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เราจะต้องผนึกกำลังกันข้อสำคัญก็คือแต่ละคนจะต้องมีความเข้าใจตัวเองแล้วก็รู้ตัวเองนั้นอยู่ที่ไหน และรู้ว่าตัวเองขาดอะไร ถึงจะดำเนินงานหรือว่าทำงานร่วมกัน ต่อไปด้วยดีนะคะ
สิ่งที่คิดว่า องค์กรจะได้ประโยชน์อย่างมากแล้วก็จะเอาไปใช้ได้ก็คือ การที่จะเอาไป ช่วยยกระดับประสิทธิภาพในการทำงานของ องค์กรในอนาคตต่อไปในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะยิ่งงานที่เกี่ยวข้องกับการ ส่งเสริมผู้ประกอบการ SME ที่มีอยู่ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็เป็นภาระที่ค่อนข้างหนักด้วยนะครับซึ่งอันนี้คิดว่า ทางเจ้าหน้าที่เองก็คงต้อง ทำงานกันหนักยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าการทำงานในรูปของการ ร่วมมือกันนะครับ โดยใช้ องค์ความรู้ที่ได้ในวันนี้เนี่ย ก็จะทำให้ความสำเร็จในเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยมองเห็นโอกาสมากยิ่งขึ้นนะครับ
การที่ได้รับการอบรมในวันนี้นะครับ ผมภูมิใจแทน บุคลากรทุกท่านนะครับ ที่ได้มีโอกาสดีๆ อย่างนี้นะครับ ที่จะเข้าได้รับการอบรมนะครับ เรื่องที่หนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจคือว่าการที่เรารู้จักค้นพบความเป็นตัวตนของตัวเองนะครับ ตรงนี้ก็คงหมายถึงเรื่องของพรสวรรค์ด้วย แต่ที่สำคัญเนี่ยผมกลับมองในเรื่องของว่าการให้ความสัมพันธ์ กับบุคคลอื่นนะครับ ในลักษณะของเพื่อนร่วมงานนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้เกิดการทำงานเนี่ย มันเป็นทีมเวิร์กมากขึ้น เมื่อมีการรวมพลังกันแบบนี้นะครับ ที่เราพูดกันอยู่ตลอดเวลาว่าสสวมหัศจรรย์ เราทุกคนมหัศจรรย์ ตรงนี้เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้จริงครับ และสสวถ้าดีขึ้นได้แบบนี้นะครับ เชื่อว่าเป็นประโยชน์กับ SME ทุกรายแน่ๆครับ
การที่ได้รับการเข้าอบรมในหลักสูตร การพัฒนาการเป็นผู้นำเนี่ยนะคะ เป็นหลักสูตรที่ดีมากเลยค่ะ เราได้ค้นพบตัวเราเองพรสวรรค์ของตัวเอง แล้วก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ย ได้เข้าหลักสูตรนี้ด้วย ทำให้การทำงานของเราเนี่ย จะต้องทำเป็นทีม แล้วก็รู้ว่าทุกคนเนี่ยมีจุดแข็ง แล้วก็จะดึงจุดแข็งของทุกคนเนี่ยมาร่วม สร้างพลังด้วยกันนะคะ ทุกคน มหัศจรรย์ค่ะ ตัวเองมหัศจรรย์ เพื่อนร่วมงานก็มหัศจรรย์
การอบรมในครั้งนี้เนี่ยนะทำให้ได้รับรู้ในส่วนของ ศักยภาพส่วนบุคคล ในเรื่องของ ความสามารถนะครับและก็โอกาส นั้นการค้นพบตัวเองเนี่ยนะเพื่อไปสู่ โอกาสที่ดีในอนาคตนะ ทำให้ ผู้เข้าอบรมทุกคนเนี่ยนะครับนะ จึงมีความเข้าใจแล้วก็ นำผลที่ได้นะ รับจากการอบรมครั้งนี้เนี่ยนะไปพัฒนาตัวและพัฒนาองค์กรให้ยั่งยืน แล้วก็ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้น
ข้อมูลที่ได้มาเนี่ย ทำให้ เราเนี่ยได้มีโอกาสได้พัฒนา คนของเราเนี่ยให้ไปเป็น super team นะคะมากยิ่งขึ้นแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์ค่ะอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวให้เขาไปจัดซื้อจัดจ้างงวดหน้าไว้เลยนะคะอาจารย์
โอ้โหเยี่ยมยอดเลยตบมือให้ท่านด้วยครับ
Get off, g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 et off.